นะครับ วันนี้เราจะมาดูแมวขโมยกันนะครับ คือขี้ขโมย
ทำไมอ่ะ เตอร์ ทำไมอ่ะ
เตอร์ทำอะไรอ่ะลูก
โอ้โหน่าเศร้าเลยมีความผิดอะไรหรือเปล่า
เตอร์ทำอะไรอ่ะ หืม
อ่ะพอแล้วพอแล้วสองพี่น้อง
เรียนเชิญออกมาด้านนอกเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยเลี้ยงอดอยากขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องมาคุยข้าวในตู้เย็นกินเนาะ
โอ้ยโฟกัสพอแล้วลูกเดี๋ยวเลอะ
จนได้ ชัตเตอร์พอแล้ว
คัตเตอร์พอแล้ว
พอแล้ว เตอร์ พอละมั้ง เตอร์ นายโอเคป่ะวะ
อ่ะกินหรือเปล่า ไม่กินเอาไป
เฮ้ยเซ็ง <laughs> เตอร์เอ้ย
อุ้ย โอ้ยดูดูดู นกดูโฟกัสเอาเลย
เฮ้ย